สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นปั๊มลมสนามถังโดนัทคู่นะครับเครื่องเป็น HONDA gx160 นะครับ ตัวนี้มันมาหัวลมเนี่ยมันเป็นสองหัวคู่นะครับ ไม่ใช่เจแปนนะครับ เทขึ้นทุกอย่างครบหมดนะครับ มันเต็มเร็วนะพี่มันจะเต็มเร็วนะครับ ตะแกรงนะครับการสายพานหนีบมือนะครับ ภาพเดิมๆแห้งๆยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวติดให้ท่านชมนะครับ การใช้งานง่ายนะครับมันจะมีสวิตช์ตัดตรงนี้ของมันนะครับระบบผมเนี่ยครับเปิดสวิตช์โชคนะครับเร่ง ยากนะครับ ครับ พี่เสียงได้ยินเสียงลมไหมครับ ลมเต็มไวนะครับเหมาะกับการเป่ากองนะครับ ลมเต็มเร็วนะครับ ใครสนใจนำไปติดท้ายรถได้เลยครับเป่ารถบรรทุกนะครับเป่ากองแทรกเตอร์นะครับ ส่วนยิงบล็อกเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะยิงได้แรงมากไหมยังไม่ได้ลองนะครับ ครับจะตัดเลยนะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ แรงแน่นอนพี่เพราะว่ามันเป็นสองสูบนะครับ ใครสนใจก็กิ้งก้างเข้ามานะครับ จะเป็นระบบของมันนะครับมันจะตัดนะครับ